กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย สอกซ้อนซ้ำซ้ำ คงคงซ้ำซ้ำวนวน หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำซ้ำไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำยันอีกวัน ค้นคว้าย หากินทำงานรับใช้ใคร หนอ หัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเดิมหัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา
สู้น็อตสู้สู้แม่เป็นกำลังใจให้นะ
แม่ น็อตสู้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 อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะ อาได้จะซื้อมาใจ
สู้ น็อตสู้สู้ น็อตสู้สู้ น็อตสู้
ไปก็ขอให้น้องๆเข้ารอบทุกคนเพราะพี่ลี่จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวฟรีค่ะ
มาให้กำลังใจเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเปิดเทอมนะคะ มีข้าวฟรีกินนะคะเด็กๆ
ครับเป็นกำลังใจให้
ตามเชียร์น้องๆอยู่ครับ ติดตามน้องๆไปเรื่อยๆนะครับพวกเรา เตรียมรับเตรียมพัดรัชดาครับ
ผลงานได้เยี่ยมยอด ถือว่า ของเรามาถูกทางแล้ว ขอให้โชคดีต่อไปครับ
ขอให้เตรียมพันรัชดาของแม่ทุกคนได้เข้ารอบขึ้นถ้วยขอนะจ๊ะแม่จะเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างพวกหนูตลอดไป
แม่เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ เยี่ยม รักลูกทุกคนค่ะ
สู้ๆอยู่ในใจคุณเสมอ
ครับขอให้เด็กๆต้องตั้งใจต่อไปเราต้องชนะแน่นอนเราต้องเป็นแชมป์แชมป์เท่านั้นที่จัดให้คือแชมป์นะ
เราต้องสู้ไปด้วยกันอินทรีย์รัชดา
ส่งใจให้ลูกๆเตรียมรัชดาทุกคนค่ะ ขอให้ชนะชนะ
แม่ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคน นักฟุตซอลโรงเรียนเตรียม อุดม พลนะคะ ให้แข่งชนะนะคะ ชนะทุกแมตช์ทุกทีม สู้ๆนะคะ เด็กๆทุกคนสู้ๆนะกิจนะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ
สู้นะเด็กๆ แม่เป็นกำลังใจให้ ขอให้เข้าขอให้เข้ารอบนะจะลูกนะ ขอเป็นกำลังใจสู้ๆจ้า
ให้นักกีฬาทุกคนชนะทุกแมตช์สู้ๆนะ
จริงสู้ๆเป็นกำลังใจแม่เป็นกำลังใจให้หนูสู้ๆ
เตรียมพารัชดาสู้
สู้ๆนะครับ เราจะเดินไปด้วยกัน
เป็นหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาอินทรีย์รัชดาสู้ๆนะครับ สู้สู้สู้โอเลโอเลโอ
สู้ๆนะเด็กเตรียมรัชดา ทำให้ตาม ความหวัง เป็นกำลังใจทุกคนนะ เอาแชมป์มาให้ได้
ก็ลูกๆเตรียมรัชดาอินทรีย์รัชดาน้อยสู้ๆครับ
คุณพ่อขอส่งเสียงมาเชียร์และเป็นกำลังใจให้น้องฟิล์ม และทีมฟุตซอลอินทรีย์รัชดา นำชัยชนะกลับมา ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ
Bonjour mes élèves français สวัสดีลูกๆสี่ทับหก ทั้งห้าคนนะลูกที่เป็นนักบอลของโรงเรียนเนาะพรุ่งนี้เป็นแมตช์สำคัญใช่ไหมที่หนูจะต้องแข่งก็คือเก่งมากที่ผ่านมาคือชนะชนะทุกแมตช์เลยก็เก่งมากเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถจริงๆพรุ่งนี้จะเป็นแมตช์สำคัญยังไงครูก็ขอให้พรุ่งนี้คว้าชัยกลับมาอีกนะลูกเป็นกำลังใจให้ทั้งห้าคนลูกๆฝรั่งเศสของครูเลย กูคาชสู้ๆนะลูก
เป้าหมายของเราในรอบนี้ ช่วยขอนะครับขอให้ ประสบความสำเร็จ
ฝากถึงอินทรีรัชดานะครับ ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราพอบินไหว ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่บินไปให้ถึงฝัน เท่านั้นพอ เฉียบ
สวัสดีครับลูกๆของชาวตอพลของเราเนาะอีกแมตช์เดียวเท่านั้นเราก็จะขึ้นถ้วยขอกันแล้วก็ให้กำลังใจนะแล้วก็สู้ๆอย่างเต็มที่นะครับไม่มีอะไรจะเสียเต็มที่นะครับสู้ๆครับ
ครับก็ ขอครูไม่มีอะไรมากนะครับขอให้พวกเราสู้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ชนะนะครับเพื่อที่เราจะได้ขึ้นถ้วยขอนะครับเต็มที่ครับสู้ๆครับ
สวัสดีครับ ลูกๆทีมฟุตซอลเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา วันนี้ครูได้มีโอกาสดูลูกๆ แข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ผลก็คือเอาชนะผ่านเข้ารอบทีม แปด ทีมสุดท้ายสำเร็จดังที่พวกเราตั้งเป้าไว้ ครูขอขอบใจลูกๆทุกคน รวมทั้งผู้ฝึกสอน ทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ฝึกซ้อม เตรียมความพร้อม นำชื่อเสียงมาให้กับโรงเรียนของเรา และขอให้ ทีมฟุตซอลเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดาประสบความสำเร็จ ได้รางวัลและก็ตามที่ตัวเองตั้งเป้าไว้ สวัสดีครับ
อ่าก็ ฟุตซอลนะครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ รัชดานะครับสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผอ.ก็จะมาให้กำลังใจพวกเรานะครับในการแข่งขันในรอบต่อไปครับทราบว่านักเรียนก็ มุ่งมั่นนะครับในการที่ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดานะครับก็ขอให้ ทุกคนนะครับ มุ่งมั่นและก็ทำให้ได้นะครับคิดว่าทำได้แน่นอนนะครับและหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งในเรื่องการเรียนต่อเพราะว่าถ้าเราขึ้นถ้วยขอหรือถ้วยกอแล้วนะครับเราจะมีเขาเรียกว่ามีคล้ายๆเครดิตนะครับนักเรียนจะไปเรียนต่อที่มหาลัยอะไรอะไรเงี้ยพอเราเล่นกรมพละ ได้ขึ้นถ้วยขอถ้วยกอแล้วเนี่ยเราจะมีเครดิตนะครับในการ ไปเรียนต่อรับรับทุนอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกชน หรือ มหาลัยของรัฐนะครับก็ให้กำลังใจทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแร งใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก